โต้ทันควัน เอเย่นโมซาลาห์ยืนยันข่าวโยงกับแปแอสเชเลอะเทอะสิ้นดี เอเย่นของโมเมซาลาห์ดาวยิงลิเวอร์พูลออกโรงดับเทียนด่วนจี โดยชี้ว่าข่าวลือระหว่างเขากับปารีสแซงต์แชร์แมงไร้สาระ ซาลาห์ถูกสปอร์ตโซนแฉว่าได้พบกับนัสเซอร์ อัลเคเลฟีประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงที่โมร็อกโก เนื่องจากทีมแชมป์ลีกเอิง ต้องการได้เขาไปอุดรูรั่วที่เมสซี่ พ่อค้าแข้งทีมชาติอาร์เจนตินาทิ้งเอาไว้หลังหมดสัญญาสองปี ยิ่งไปกว่านั้นแปแชร์เสี่ยงต่อการเสียเคลียนเอ็มบัปเป้ตามเมสซี่อีกราย เนื่องจากดาวดังทีมชาติฝรั่งเศสไม่ขอต่อสัญญาที่จะหมดลงในซัมเมอร์หน้า จึงเป็นไปได้ที่เขาจะถูกขายทิ้งในตลาดซัมเมอร์นี้ ขณะที่อนาคตของเนย์มาร์ จอมลีลาทีมชาติบราซิลก็เริ่มไม่มีความแน่นอน ถึงกระนั้นข่าวที่ออกมาว่าบังโมได้ไปพบกับอัลเคเลฟี่เมื่อต้นสัปดาห์แพร่ออกมาไม่นาน เอเย่นของโมซาลาห์ก็ออกโรงมาสร้างความสบายใจให้กับเหล่าสาวกเดอะคอปทันทีด้วยการโพสต์ลงทวิตเตอร์ว่า ไม่เขาไม่ได้พบกับใครมันเป็นการสร้างเรื่อง อับบาสกล่าว ลิเวอร์พูลกระโดดร่วมวงแย่งตัว เคอิโตะนากามุระกองกลางดาวรุ่งทีมชาติญี่ปุ่นที่หลายทีมทั่วยุโรปจับตามอง นากามุระสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นในการเล่นให้กับ แอล เอ เอส เค ลินในลีกออสเตรียฤดูกาลล่าสุดโดยลงสนาม สามสิบหก นัดซัดไป สิบเจ็ด ประตูกับ แปด แอสซิสต์ ฟอร์มการเล่นอันน่าประทับใจของแข้งวัย ยี่สิบสอง ทำให้ทีมดังทั่วยุโรปต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค และไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมัน นอกจากนี้ยังมีแอสตันวิลล่าทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสทั้งริว แรงลียง รวมไปถึงเฟเยนูร์ดทีมแชมป์ลีกดัตช์ฤดูกาลล่าสุดด้วย ล่าสุดหงแดงของเจอร์เก้นคล็อปตกเป็นข่าวให้ความสนใจอดีตแข้งกัมบะโอซาก้ารายนี้เช่นกัน เนื่องจากกำลังมองหากองกลางรายใหม่แม้ว่าจะเพิ่งได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แข้งอาร์เจนตินามาจากไบรตันก็ตาม สำหรับเคอิโตะนากามุระ ลงเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ไปแล้วสองนัด เริ่มต้นกับกัมบะโอซาก้าก่อนถูกปล่อยไปเก็บประสบการณ์ด้วยสัญญายืมตัวกับทเวนเต้แซงทุยดองและ เอฟ ซี จูเนียร์ในออสเตรีย จากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับ แอล เอส เอ เค ลินตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา สิงห์ตัวเต็งได้ไกเซโดแต่ไบรตันโก่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร เชลซีเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวมอยเซสไคเซโดไปร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ แต่ไบรตันหวังเรียกค่าตัวให้ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร เทเลกราฟสื่อดังรายงานว่าเชลซีกำลังปาดหน้าทีมอื่นในการแย่งชิงตัวมอยเซสไคเซโดกองกลางตัวเก่งของไบรตัน ที่มีอาร์เซนอลและไบเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจเช่นกัน ไบรตันเคยปฏิเสธข้อเสนอ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ของอาร์เซนอลในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก่อนจับแข้งทีมชาติเอกวาดอร์ต่อสัญญาฉบับใหม่ อาร์เซนอลหันไปโฟกัสไล่ล่าตัวดิแคนไรท์ของเวสต์แฮมในซัมเมอร์นี้ ทำให้เชลซีมีโอกาสที่ดีขึ้นในการไล่ล่าไคเซโด แม้จะไม่ได้เล่นในบอลถ้วยยุโรปฤดูกาลหน้า หลังผลงานน่าผิดหวังในช่วงฤดูกาลล่าสุด อย่างไรก็ตาม อุปสรรคสำคัญของเชลซีในการดึงไคเซโดมาร่วมทีมคือ ค่าตัวที่เดอะเทเลกราฟรายงานว่า ไบรตันต้องการสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ มีความเป็นไปได้ยากที่จะมีสโมสรใดยอมจ่ายค่าตัวตามที่ไบรตันต้องการ โดยที่เมสซี่อาจยื่นข้อเสนอบวกกับนักเตะหนึ่งคนย้ายสวนทางไปแทน อาร์เซนอลแมนยูเชลซีเบิกเงินรอเลย เดวิดมอยยอมรับโอกาสทอง ไรท์อำลาเวสต์แฮม เดวิดมอยผู้จัดการทีมของเวสต์แฮมสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับเป็นครั้งแรก นี่คือโอกาสดีสำหรับดิแคนไรท์กองกลางกัปตันทีมที่จะได้ย้ายหนีทัพขุนค้อนในซัมเมอร์นี้ ดิแคนไรท์กลายเป็นนักเตะเนื้อหอมที่หลายทีมในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีอยากได้ไปร่วมทัพ โดยเฉพาะอาร์เซนอล แมนยูไนเต็ด และเชลซี ที่แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าต้องการดึงนักเตะรายนี้ไปคุมเกมแดนกลางในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมก็ไม่ต้องการเสียแข้งคนสำคัญเด็ดขาด